เตรียมพบกับความตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่อลังการ จังหวัดหนองคาย ร่วมกับเทศบาลเมืองหนองคาย การแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม ชุดประทีปนาคา บูชาพระสัพพัญญู ขอเชิญชมการแสดงแสงสีเสียง สื่อผสม จากตำนานบั้งไฟพญานาค สู่ความเชื่อ ความศรัทธา ปฐมบทแห่งคืน สิบห้า ค่ำ เดือน สิบเอ็ด นาฏกรรมอีสาน ชุดประทีปนาคา บูชาพระสัพพัญญู ในงานประเพณีออกพรรษาบั้งไฟพญานาคโลก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวน จังหวัดหนองคาย